สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะ มากินขนมจีนน้ำยาป่านะคะ น้ำยาป่าทำเองนะคะ ยัง นี่ค่ะ น้ำยาป่าลูกชิ้นตีนไก่นะคะ น้ำยาปลานะคะ ลูกชิ้นตีนไก่เพิ่งจะเสร็จร้อนๆมานะคะ ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็มี กระชาย หอมกระเทียม แล้วก็พริกนะคะ แล้วก็ปลาร้านะคะ ขาดไม่ได้คือปลาร้านะคะ ขาดไม่ได้นะคะ ปลาร้าหอมมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกชิ้นนะ ลูกชิ้นอบรุมนะลูกชิ้นนะ เป็นคำๆเลยนะ มาค่ะ เดี๋ยวป๊อปจัดไอ้นี่ก่อนนะคะ ใส่นมจีนลงไปนะคะเนี่ย ผักก็ไม่ <coughs> ไม่มีนะคะเนาะ มี มียังไงก็กินอย่างนั้นนะคะ มียังไงก็กินอย่างนั้นนะคะ พี่น้องคะนะคะ ซื้อเยอะมันก็เปลืองนะ กินเท่าที่เรามีนะคะ ใส่เท่าที่เรามีเหมือนกันนะคะ อืม นี่ค่ะ อืม แล้วผักก็ไม่มีแล้วก็ผักกาดขาว แล้วก็กระถิน กระถิน กระถิน กระถินเด้อพี่น้องเลย ก็จะเทลงไปเลยนะ ราดไปเลยนะคะเนี่ย นี่เท้าไก่ลงไปเลยนี่ เพิ่งไปข้างนอกมานะคะ หิวนะคะ ปุ๊กปุ๊กปักปากทางลัดเลยค่ะ ไม่ต้องต้มต้องลีลามากมายนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปเลย นี่ ใส่ไปเลยนะคะ พี่น้องค่ะ นี่นี่ เห็นไหมนะหัวเห็นไหมเห็นไหม เทิร์นมาอีกหน่อยเนาะ นี่ไง เทิร์นขึ้นมาอีกหน่อย เออ นี่ <coughs> ใช้ลูกชิ้นปลานะคะ แล้วก็มีเท้าไก่เนาะ เท้าหรือตีนไก่นะคะ ถ้าตีนก็เรียกจะไม่ว่าไม่ว่าไม่พออีกเนาะ ใส่ตีนไก่เยอะๆ สิบอันได้ไหมคะ สิบอันได้นะคะ แล้วก็ลูกชิ้นนะคะ ใส่ลูกชิ้นปลานะคะ นี่ เท่านี้แหละค่ะ แล้วก็ใส่นี่ โอ้ เม็ดกระถินนะคะ เม็ดกระถินนี่โรยนะ เม็ดกระถินโรยลงไปเลยนะคะ เม็ดกระถิน โปรยไปเลยนะคะ นี่ โอ้ย แซ่บหลาย แซ่บหลาย นี่นี่นี่ ใส่กระถินลงไปนะคะ นี่ แค่นี้นะคะ กินเลย ขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่ลูกชิ้นปลายั่วๆนะคะ ใครท่านไหนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ป๊อบด้วยนะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ใครแวะมาก็ได้เลยนะคะ ชิมนะ ชิมนะ อืมแซ่บแซ่บ โอ้แซ่บหลายแซ่บหลาย นี่ ตะเกียบคีบเลยนะคะใช้มือไม่ได้แสบมือมือเป็นแผล นี่ค่ะมาน่ะ อืม อืม ลูกชิ้นปลา คำโตโต อืม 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 เท้าไก่ไว้แล้วแทะทีหลัง <laughs> กินเส้นก่อน อืม เราไปซื้อกินรสชาติมันไม่ถึงใจเราเนาะ <coughs> ถ้าเราทำเองรสชาติก็ตามใจปากเราเนาะเรากินชอบ รสชาติแบบไหนอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ตามใจตัวเองเลยนะคะ อืม อืม ลูกชิ้นปลากลมๆคำใหญ่ๆมา อืม อร่อยมากเลย อืม สดน้ำแล้วชื่นใจค่ะ อืม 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 อร่อยมากอร่อยมาก อืม อืม อืมแซ่บมาก อืม แซ่บ ทำง่ายๆเนอะกินน้ำยาป่า ไม่ต้องเอาเครื่องไปต้มหรอกค่ะ ตำสดตำนั่นใส่ไปเลย อืม อืม อร่อยอร่อย อืม นี่ไง น้ำเขียว ชื่นใจ อืม อืมอร่อยมาก อืมเดี๋ยวเท่านี้ ได้นี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ชมคลิปต่อไปนะคะ ก็ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาชมแล้วก็แวะกดกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมนะ ถ้าชอบกดกระดิ่งนะคะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ พี่น้องคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ